สามวิธีทำให้เขารักคุณคนเดียว หนึ่ง คุณต้องเห็นคุณค่าตัวเอง ไม่มีทางนะครับที่ใครจะมาเห็นคุณค่าคุณก่อนที่คุณจะเห็นค่าตัวเอง สิ่งที่คุณควรทำก็คือการให้เกียรติตัวเอง การมองตัวเองด้วยสายตาที่เห็นค่าของเรา ถ้าคุณไม่โอเคกับสิ่งไหน และคุณรู้สึกว่าทำให้ชีวิตคุณแย่ลง สิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณแย่ลงนั้น ไม่ควรอยู่ในชีวิตคุณครับ คุณควรจะไปในทางอื่นที่ส่งเสริมชีวิตคุณให้ดีขึ้น สอง คุณโฟกัสตัวเอง คุณไม่ใช่คนที่เอาเวลาไปนั่งโฟกัสแฟน โฟกัสคนรักว่าเขาจะทำอะไร เขาจะใส่ใจฉันแค่ไหน หรือเขาจะทำตามสิ่งที่ฉันต้องการหรือไม่ ไม่ครับ คนที่เห็นค่าตัวเองจะโฟกัสที่ตัวเอง เพราะไม่ได้เอาความสุขของตัวเราไปไว้กับคนอื่น คนที่เอาความสุขของตัวเองไปไว้กับคนอื่น เป็นคนที่น่าเบื่อ ทำให้คู่รักรำคาญ และเขาจะอยากถอยห่างไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณโฟกัสตัวเองปุ๊บ จะทำให้เขารู้สึกเลื่อมใสคุณ เห็นคุณค่าคุณมากยิ่งขึ้น สาม คุณเติบโตไปในทางที่ดีขึ้น หมายความว่าแม้ว่าคุณจะคบเขาก็ตาม แต่ตัวคุณไม่ได้อยู่กับที่ เพียงแค่ว่าคุณมีแฟน ไม่เอาเวลาทั้งหมดไปใช้กับแฟน หรือมัวแต่เดทอย่างเดียว คุณหาทางพัฒนา และรักษาสังคมของคุณ เชื่อมต่อกับเพื่อนฝูงของคุณ เป็นสิ่งซึ่งทำให้ตัวคุณนั้นเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นได้ เพราะว่า คนรักของคุณจะมองคุณว่า ไม่ได้ตามเขา มีคุณค่าในตัวเอง เมื่อเขาเห็นว่า คุณมองเห็นค่าตัวเอง และคุณโฟกัสตัวเอง สเปซที่คุณให้กับเขานั้นน่ะ ทำให้เขาอยากที่เข้าใกล้คุณมากขึ้น แม้ว่าจะคบเขาแล้ว ก็เติบโตไปในทางที่ดีขึ้นอยู่เรื่อยๆ คนรักของคุณจะรู้สึกว่า คุณมีเสน่ห์มากมากพอที่จะทำให้เขามาโฟกัสตัวคุณ และใส่ใจคุณ คุณเป็นคนที่น่าสนใจ